โอเด้เพื่อนเอ่ยคือดังเคยกันนั่นสังสรรค์กันสักว่างในเวลา ว่างๆมา
Two thousand years later.
ไอ้หน้าหีไอ้สัตว์นรกไอ้
ได้เวลาฮีโร่
Ultimate เจ็ดสี่
มันเริ่ม มันคือเขา ลึกลับ ที่จน กับพลังมากมายไม่ใช่น้อยที่ เป็นเป็น ใจเต้นเป็น ที่คนนี้ รูปร่างกายมันแสน หน้าตาอะไรสักคนก็ทำให้ เป็นเป็น อยากเป็น สู้ ใจ ไม่เคยจะ ทางกัน
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
Time Porg Clip.
งั้นผมขอแนะนำร้านกูซาดวันช็อปร้านรับทำปกคลิปราคา ศูนย์ถึงห้า วอข้อมูลด้านล่างคลิปเลยครับ
มัน